You will never walk alone เดินไปด้วยกันกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลสนับสนุนช่องง่ายๆแค่ซื้อสินค้าลิเวอร์พูลที่ปักหมุดเอาไว้ทุกการซื้อคือกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์คุณภาพขอบคุณที่รักกันสวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่จวดพี่น้องจวดซานาโมมีดักซานี่จวดอย่างเดียว ลิเวอร์พูลเอ็กโคตีข่าวใหญ่ลิเวอร์พูลจะคว้าเชอร์กี้เสริมทัพหลังนิยมไฟเขียวปล่อยตัวเดือนมกราคมนี้หงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับเตรียมเปิดศึกนั่งสนามล่าตัวไรยันเชอร์กี้เพลย์เมเกอร์ตัวเก่งจากโอลิมปิกลียงหรือลียงลงเป็นยิงมาร่วมทัพหลังสโมสรดังแห่งลีกเอิมประสบปัญหาทางด้านการเงินและจำเป็นจะต้องขายนักเตะเพื่อพยุงสถานะของสโมสรลียงลงเป็นยิงจำใจขายเชอร์กี้หลัง ดี เอ็น ซี จี สั่งแบนห้ามซื้อขายลียงนะครับได้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากหลังจากถูก Direction Nationale du Contrôle de Gestion หรือ ดี เอ็น ซี จี ซึ่งเป็นหน่วยงานเฝ้าระวังฟุตบอลฝรั่งเศสสั่งแบนห้ามซื้อขายนักเตะเนื่องจากมีหนี้สินจำนวนมากถึง ห้าร้อยแปด ล้านยูโรหรือราว สี่ร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านปอนด์แม้ว่าลียงนะครับจะพยายามยื่นอุทธรณ์และอ้างว่าจะแก้ไขปัญหาทางด้านการเงินได้แต่ดูเหมือนว่า ดี เอ็น ซี จี จะยังไม่คลายความเข้มงวด ล่าสุดมีรายงานมาว่าลียงกำลังจะเซ็นสัญญากับติเอโก อามาดาเพลย์เมเกอร์ชาวอาร์เจนตินาจากโบตาโฟโกในเดือนมกราคมนี้ซึ่งแสดงเห็นว่าลียงอาจจะต้องขายนักเตะบางคนออกไปเพื่อระดมทุนและเชอร์กี้ก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ลียงพร้อมจะปล่อยตัว โดยลิเวอร์พูลครับพร้อมทุ่มเงิน ยี่สิบห้า ล้านยูโรเพื่อคว้าเชอร์กี้ ลิเวอร์พูลของพวกเราก็ได้ตกเป็นข่าวกับเชอร์กี้มาอย่างต่อเนื่องและดูเหมือนว่าหงแดงพร้อมทุ่มเงิน ยี่สิบห้า ล้านยูโรหรือ ยี่สิบจุดแปด ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวเชอร์กี้มาร่วมทัพอาร์เน สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลนะครับชื่นชอบฝีเท้าของเชอร์กี้และมองว่าเชอร์กี้จะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่ช่วยเติมเต็มเกมรุกให้กับลิเวอร์พูลให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นหงแดงต้องการเชอร์กี้เสริมความแข็งแกร่งลุ้นแชมป์สี่รายการลิเวอร์พูลกำลังลุ้นแชมป์สี่รายการในฤดูกาลนี้คือพรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเอฟเอคัพและคาราบาวคัพการเสริมทัพด้วยเชอร์กี้จะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับลิเวอร์พูลและเพิ่มโอกาสในการคว้าแชมป์อนาคตของเชอร์กี้จะอยู่ที่ไหนยังคงต้องรอดูกันต่อไปว่าเชอร์กี้จะย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลหรือไม่อย่างไรก็ตามครับด้วยสถานการณ์ทางด้านการเงินของลียงและความสนใจจากลิเวอร์พูลทำให้เชอร์กี้มีโอกาสสูงนะครับที่จะย้ายมาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ในเดือนมกราคมนี้นะฮะ ก็เตรียมลุ้นนะครับแต่ค่าตัวโคตรถูกเลยนะฮะแค่ ยี่สิบห้า ล้านยูโรเท่านั้นเองนะครับฮาลาฟาออกมาพ่อแม่พี่น้องลียงจำใจต้องขายนะครับหลังจากที่มีปัญหาทางด้านการเงินนะครับ Official ผลการจับสลากประกบคู่คาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศอาร์เซนอลพบนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสเปอร์พบลิเวอร์พูล นัดแรกของหงแดงนะครับจะบุกไปเยือน ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับในวันที่หกมกราคมส่วนนัดที่สองจะมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ของเราจะแข่งขันกันในวันที่สามกุมภาพันธ์นะครับ หลังจากที่ท็อตแนมสเปอร์นะฮะเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแบบฉิวเฉียดนะครับสี่ประตูต่อสามทำให้ในรอบรองนะครับต้องมาเจอกับลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับสรุปนะครับโอ้โหปีนี้เจอสเปอร์มันกันเลยทีเดียวนะครับเจอกันหลายครั้งเลยนะฮะ ก็ต้องบอกว่าดูทรงแล้วสเปอร์นะฮะก็แน่นเหมือนกันนะครับช่วงนี้ยังไงแล้วก็ติดตามกันต่อไปเชียร์ลิเวอร์พูลเหมือนเดิม อาร์เนอร์สล็อตพบเพชรในตมเอนโดโชว์ฟอร์มแจ่มในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอาร์เนอร์สล็อตนะครับตอนนี้รู้แล้วว่าทำไมเจอร์เก้นคล็อปถึงรักวาตารุเอนโดและให้ลงเล่นเป็นตัวจริงบ่อยๆในยุคของเจอร์เก้นคล็อปอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคงจะยิ้มไม่หุบนะครับกับผลงานอันยอดเยี่ยมของวาตารุเอนโดในเกมคาราบาวคัพรอบก่อนรองชนะเลิศที่ลิเวอร์พูลเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้สองประตูต่อหนึ่งเอนโดซึ่งปกติเล่นในตำแหน่งกองกลางและถูกจับมาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กในเกมนี้และเขาก็โชว์ฟอร์มได้อย่างเหนือความคาดหมายจนได้รับเลือกให้เป็น Man of the Match จากการโหวตของแฟนบอลนะครับ บทบาทใหม่ที่เกินความคาดหมายฤดูกาลนี้เอนโดแทบจะไม่ได้โอกาสลงสนามเนื่องจากอาร์เนอร์สล็อตเลือกใช้งานไรอันสกาเฟนแบร์กเคอร์ติสโจนและอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์เป็นแกนหลักในแดนกลางอย่างไรก็ตามในเกมพบกับเซาท์แฮมป์ตันอาร์เนอร์สล็อตตัดสินใจส่งเอนโดลงเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กร่วมกับเทนต์อเล็กซานเดอร์โนจาเรลคอนซาและโจโกเมส การตัดสินใจครั้งนี้นะครับพิสูจน์เห็นแล้วว่าอาร์เนอร์สล็อตตาแหลมแค่ไหนนะครับเพราะเอนโดไม่เพียงแต่เอาตัวรอดในตำแหน่งที่ไม่คุ้นเคยได้แต่ยังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นอีกต่างหากเครื่องจักรในแนวรับเอนโดลงเล่นครบ เก้าสิบ นาทีในเกมที่พบกับเซาท์แฮมป์ตันแสดงให้ถึงความฟิตและความแข็งแกร่งของเขานอกจากนี้ก็ยังอ่านเกมได้อย่างยอดเยี่ยมตัดบอลได้หลายครั้งและคุมเกมรับได้อย่างอยู่หมัดอาร์เนอร์สล็อตปลื้มเอนโดหลังจบเกมนะครับอาร์เนอร์สล็อตกล่าวชื่นชมเอนโดว่าเขาเป็นเครื่องจักรเขาเป็นนักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมสมองในการป้องกันของเขายอดเยี่ยมมากก็ทำให้เรามีอิสระมากมายสำหรับหลายๆสิ่งส่วนเจอร์เก้นคล็อปนะครับยังเคยกล่าวถึงเอนโดหลังจากที่ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์คาราบาวคัพเหนือเชลซีเมื่อต้นปีนี้ว่าผมค่อนข้างมั่นใจว่าในอีก สามหรือสี่ ปีข้างหน้าวาตารุเอนโดจะเซ็นสัญญายาวอีกฉบับกับลิเวอร์พูล เพชรในตมที่อาร์เนอร์สล็อตค้นพบการค้นพบบทบาทใหม่ของเอนโดในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในเส้นทางการแข่งของเขากับลิเวอร์พูลเอนโดพิสูจน์เห็นแล้วว่าเขาเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ที่พร้อมทุ่มเทเพื่อทีมเขาอาจจะกลายเป็นอาวุธลับที่อาร์เนอร์สล็อตจะใช้พลิกเกมในสถานการณ์ต่างๆในอนาคตนะครับ เนวิลหน้าแดงหลังเจอลอริสคาริอุสที่โรงยิมรับเสียใจที่เคยวิจารณ์อย่างหนักเกือบไม่ถึกตีนก็เจ้าแกรี่ เนวิลนะครับอดีตกองหลังคนดังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเป็นนักวิจารณ์ฟุตบอลชื่อดังของสกายสปอร์ตออกมายอมรับว่าเขารู้สึกหน้าแดงและเขินและเสียใจที่เคยวิจารณ์ลอริสคาริอุสอดีตผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลอย่างรุนแรงนะครับหลังจากบังเอิญเจอตัวจริงที่โรงยิมแห่งหนึ่งในอิตาลีลอริสคาริอุสกับฝันร้ายในนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลอริสคาริอุสนะครับตอนนี้ในวัย สามสิบเอ็ด ปีเคยสร้างฝันร้ายให้กับตัวเองและแฟนๆลิเวอร์พูลในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี สองพันสิบแปด ที่ลิเวอร์พูลพ่ายแพ้ต่อเรอัลมาดริดหนึ่งประตูต่อสามโดยลอริสคาริอุสทำผิดพลาดอย่างร้ายแรงถึงสองครั้งจนทำให้เรอัลมาดริดได้ประตู ครั้งแรกนะครับพยายามส่งบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมแต่บอลไปเข้าทางคาริมเบนเซม่าที่ยื่นขาออกมาตัดบอลเข้าประตูไปส่วนครั้งที่สองครับรับลูกยิงไกลของแกเรตเบลหลุดมือเข้าประตูไปเนวิลเคยวิจารณ์ลอริสคาริอุสอย่างหนักหลังจากเกมนัดนั้นนะครับเนวิลได้วิจารณ์ลอริสคาริอุสอย่างหนักโดยระบุว่าลอริสคาริอุสไม่ดีพอสำหรับการเป็นมือหนึ่งของลิเวอร์พูลและลิเวอร์พูลจะไม่มีวันคว้าแชมป์ลีกได้ตราบใดที่มีลอริสคาริอุสเป็นผู้รักษาประตู รู้สึกผิดหลังเจอตัวจริงอย่างไรก็ตามนะครับเนวิลได้เปิดเผยในพอดแคสต์ Stick to Football ว่าเขารู้สึกหน้าแดงและรู้สึกผิดหลังจากบังเอิญเจอลอริสคาริอุสที่โรงยิมแห่งหนึ่งในอิตาลีเนวิลเล่าว่าผมเดินเข้าไปในโรงยิมเพื่อออกกำลังกายและมีผู้ชายตัวใหญ่คนหนึ่งกำลังยกน้ำหนักจำนวนมากมันคือลอริสคาริอุสเขาสามารถทำหลายสิ่งหลายอย่างที่นั่นและสามารถต่อว่าผมได้มันผ่านเข้ามาในหัวของผมเกี่ยวกับสิ่งที่ผมพูดถึงเขาและผมรู้ว่าเขาคงรู้เรื่องนั้นแต่ก็พูดว่ายินดีที่ได้พบคุณและผมรู้สึกผิดที่ได้เจอคนที่ผมเคยพูดจาแรงๆใส่บทเรียนสำคัญสำหรับนักวิจารณ์เหตุการณ์นี้ถือเป็นบทเรียนสำหรับเนวิลและนักวิจารณ์ฟุตบอลคนอื่นๆให้ระมัดระวังในการวิจารณ์นักเตะเนวิลยอมรับว่าเขารู้สึกเสียใจที่เคยวิจารณ์คาริอุสอย่างรุนแรงและหวังว่าคาริอุสจะให้อภัยเขาชีวิตหลังฝันร้ายของคาริอุสหลังจากฝันร้ายในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคาริอุสก็เสียตำแหน่งตัวจริงในทีมลิเวอร์พูลและถูกปล่อยยืมตัวไปหลายสโมสรปัจจุบันนะครับคาริอุสเป็นนักเตะไร้สังกัดหลังจากหมดสัญญากับนิวคาสเซิลเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาตอนนี้หันเอาดีนะครับไปเล่นกล้ามนะฮะหรือเล่นฟิตเนสนั่นเองนะฮะ เกือบมันถือตีนตัวละครับพ่อแม่พี่น้องว้ายเกือบ ลิเวอร์พูลเล็งคว้าราอูลโมโรปีกดาวรุ่งลาลิกาสเปนเสริมทัพ หงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับยังคงมองหาตัวรุกรายใหม่แม้โชต้าและเคียซ่าจะหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาแล้ว แม้ว่าลิเวอร์พูลนะครับเพิ่งจะได้ตัวดิโก้โชต้าและแฟเดริโกเคียซ่าสองดาวรุกตัวเก่งหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาแต่ดูเหมือนว่าหงส์แดงยังคงมองหาตัวรุกรายใหม่เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ ล่าสุดมีรายงานจากสื่อของสปอร์ตสื่อสเปนบอกว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจราอูโมโรปีกดาวรุ่งในวัย ยี่สิบสอง ปีของเรอัลบายาโดลิดโดยมีแมนเชสเตอร์และท็อตแนมสเปอร์เป็นคู่แข่ง โมโรเป็นตัวเลือกที่น่าสงสัยสำหรับลิเวอร์พูล อย่างไรก็ตามโมโรดูเหมือนจะเป็นตัวเลือกที่น่าสงสัยสำหรับลิเวอร์พูลโดยจากสถิติโมโรทำได้เพียงแค่สามประตูจาก สิบหก เกมในฤดูกาลนี้และผลงานตลอดอาชีพการค้าแข่งก็ไม่โดดเด่นนักโดยทำได้เพียงแค่หกประตูจากทั้งหมด เก้าสิบห้า เกมนอกจากนี้จากการวิเคราะห์ข้อมูลจาก เอฟ บี Flare พบว่าโมโรไม่ได้มีจุดเด่นอะไรมากนักเมื่อเปรียบเทียบกับผู้เล่นในตำแหน่งเดียวกันในห้าลีกหลักของยุโรป หงส์แดงอาจมองเห็นศักยภาพในตัวโมโรแม้โมโรจะยังไม่เฉิดฉายในตอนนี้แต่ลิเวอร์พูลอาจจะมองเห็นศักยภาพในตัวของเขาและเชื่อว่าโมโรจะสามารถพัฒนาฝีเท้าได้ภายใต้การดูแลของอาร์เนอ สล็อต มีข่าวลือที่ต้องติดตามต่อไปอย่างไรก็ตามนะครับข่าวนี้ยังเป็นเพียงแค่ข่าวลือและต้องติดตามกันต่อไปว่าลิเวอร์พูลจะเดินหน้าคว้าตัวโมโรมาร่วมทีมหรือไม่จุดแข็งและจุดอ่อนของโมโรเพื่อให้แฟนบอลหงส์แดงได้รู้จักโมโรมากขึ้นเราได้รวบรวมจุดแข็งและจุดอ่อนของเขามาให้ดังนี้นะครับ จุดแข็งความเร็วโมโรมีความเร็วและคล่องตัวสูง เทคนิคโมโรมีทักษะและเทคนิคที่ดี การเลี้ยงบอลโมโรมีความสามารถในการเลี้ยงบอลผ่านคู่ต่อสู้ ส่วนจุดอ่อนการจบสกอร์โมโรยังขาดความเฉียบคมในการจบสกอร์ประสบการณ์โมโรยังมีประสบการณ์ในระดับสูงน้อย ความแข็งแกร่งโมโรยังขาดความแข็งแกร่งในการเบียดแย่งบอลนะครับ บทสรุปนะครับการคว้าตัวโมโรมาร่วมทีมอาจเป็นการเสี่ยงสำหรับลิเวอร์พูลแต่ก็อาจจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาวแฟนบอลหงส์แดงต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าโมโรจะได้สวมเสื้อหงส์แดงหรือไม่นะครับ ลิเวอร์พูลทะลุเข้ารอบรองคาราบาวคัพดาบสองคมแห่งความสำเร็จข้อดีสองข้อและข้อเสียสองข้อของการที่ลิเวอร์พูลผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศคาราบาวคัพนะครับลิเวอร์พูลภายใต้การนำทัพของอาร์เนอ สล็อตสามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศคาราบาวคัพได้สำเร็จหลังเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันในรอบการรองชนะเลิศอย่างไรก็ตามความสำเร็จครั้งนี้ก็มาพร้อมกับคำถามที่ว่าการแข่งขันที่เพิ่มมากขึ้นอีกสองเกมหรืออาจจะสามเกมจะเป็นภาระที่หนักเกินไปสำหรับหงส์แดงลิเวอร์พูลหรือไม่ ข้อดีโอกาสคว้าแชมป์เร็วคาราบาวคัพเป็นโอกาสที่ดีที่ลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์แรกของฤดูกาลซึ่งจะช่วยลดแรงกดดันและสร้างขวัญและกำลังใจให้กับทีม โอกาสสำหรับผู้เล่นตัวสำรองการแข่งขันในคาราบาวคัพเป็นการเปิดโอกาสให้อาร์เนอ สล็อตสามารถ rotation ผู้เล่นและให้โอกาสผู้เล่นตัวสำรองหรือดาวรุ่งได้ลงสนาม ตัวอย่างเช่นวัตรุเอนโด ฮาวิเลียด ฟาราดิโกเคียซาและเควินเคโลเฮอร์ต่างก็ได้โอกาสลงเล่นและพิสูจน์ตัวเองในคาราบาวคัพ ซึ่งจะช่วยให้พวกเขามีความพร้อมมากขึ้นหากต้องลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ข้อเสียตารางแข่งขันที่แน่นขนาดการแข่งขันในคาราบาวคัพจะทำให้ลิเวอร์พูลมีโปรแกรมการแข่งขันที่แน่นขนาดมากขึ้นโดยเฉพาะยิ่งยิ่งหากพวกเขาผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศซึ่งอาจจะทำให้หงส์แดงต้องลงเล่นมากถึง ยี่สิบสาม เกมก่อนถึงช่วงพักเบรกทีมชาติในเดือนมีนาคมซึ่งอาจส่งผลต่อสภาพความฟิตและความเสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บของนักเตะความเสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บการแข่งขันที่มากขึ้นย่อมเพิ่มความเสี่ยงที่นักเตะจะได้รับบาดเจ็บซึ่งเป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลไม่อยากจะให้เกิดขึ้นโดยเฉพาะยิ่งในช่วงที่หงส์แดงกำลังลุ้นแชมป์ในศึกพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ บทสรุปนะครับการผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศคาราบาวคัพของลิเวอร์พูลเปรียบเสมือนดาบสองคมนะฮะในแง่หนึ่งมันก็เป็นโอกาสที่ดีที่หงส์แดงจะคว้าแชมป์และให้โอกาสกับผู้เล่นตัวสำรอง แต่ในอีกทางกลับกันมันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงในเรื่องของตารางแข่งขันที่แน่นขนาดและอาการบาดเจ็บของนักเตะสุดท้ายแล้วอาร์เนอ สล็อตจะต้องชั่งน้ำหนักนะครับและตัดสินใจว่าจะให้ความสำคัญกับคาราบาวคัพมากน้อยแค่ไหนโดยคำนึงถึงเป้าหมายหลักของทีมในการนี้ก็คือการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบหก ปีมีอีกรายบอสอาร์เนอ สล็อตคุมลิเวอร์พูลชิวชัย ยี่สิบ นัดเร็วที่สุดในลีกผู้ดี จารึกสถิติอาร์เนอ สล็อตกุนซือทีมลิเวอร์พูลนะครับได้สร้างชื่อเป็นนายใหญ่อีกรายที่พาทีมกำชัยชนะในทุกรายการครบ ยี่สิบ เกมได้เร็วที่สุดในลีกสูงสุดของอังกฤษ สล็อตประสบความสำเร็จพาทีมลิเวอร์พูลผ่านเข้ารอบตัดเชือกถ้วยคาราบาวคัพได้ในเกมบุกพิชิตเซาท์แฮมป์ตัน สองหนึ่ง เมื่อวันพุธที่ผ่านมาด้วยเหตุผลนี้ผู้จัดการทีมชาวเมืองกังหันลมจึงนำทีมกำชัยชนะเป็นเกมที่ ยี่สิบ แล้วจาก ยี่สิบสี่ เกมของทุกรายการซึ่งเป็นผลงานที่เทียบเท่ากับวิลเลียมชูเดลอดีตกุนซือทีมเบรซันเมื่อ หนึ่งร้อยสามสิบหก ปีก่อนในซีซั่น หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ต่อการพาทีมชิวชัยในลีกสูงสุดของเมืองผู้ดีครบ ยี่สิบ เกมในเวลาที่เร็วที่สุดแม้แมตช์ที่เซนต์แมรี่สเตเดียมเขาจะไม่ได้อยู่ในซุ้มข้างสนามเนื่องจากถูกแบน โดยสำหรับผลงานชนะ ยี่สิบ เกมจาก ยี่สิบสี่ เกมของสล็อตเรดเมนชีนปราชัยแค่นัดเดียวเท่านั้นขณะที่อีกสามนัดนั้นออกไปเสมอซึ่งทำให้เขาเป็นนายใหญ่ค่ายแอนฟิลด์ที่พาทีมชนะด้วยเรทที่สูงที่สุดตามระเบียบคิดเป็น แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันครับสล็อตคุมทีมลิเวอร์พูลยิงประตูเฉลี่ยได้มากที่สุดอีกด้วย สองจุดสองห้า โดยเป็นรองแค่จอห์นแมคเคนนา สามจุดสอง ประตูต่อเกมซึ่งเคยคุมทีมหงส์แดงในซีซั่น หนึ่ พันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก รายเดียวเท่านั้น อีกทั้งกุนซือดัตช์คุมทีมเสียประตูเฉลี่ยน้อยที่สุด ศูนย์จุดเจ็ดห้า นับจากยุคของโจเฟแกน ศูนย์จุดเจ็ดสี่ จากการคุมทีม ยี่สิบสี่ เกมของหงส์แดง อาร์เนอร์สล็อตเสียประตูแค่ สิบแปด ลูก และมีเกมเดียวที่พวกเขาเสียประตูมากกว่า สอง ลูกขึ้นไป คือเกมเสมอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด สามสาม เมื่อไม่นานมานี้ ขณะที่เซาท์แฮมป์ตันก็เป็นทีมที่ยิงประตูใส่หงส์แดงได้มากที่สุดในซีซั่นนี้ รองจากสาลิกาดง สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันนะครับหงส์แดงมีผลงานคลีนชีตถึง สิบสอง เกม จากการใช้งานสามในทวันทั้งอาลีซงเบเกอร์ เควินเคลเฮอร์ และวิเตสลาฟยารอดนะครับ ยอดเยี่ยมจริงๆนะฮะ มาแต่ใส่อีก ขอขานยับสตัมยัน ฟานไดไม่ใช่กองหลังเบอร์หนึ่งของพรีเมียร์ลีก ยับสตัมนะครับ อดีตดาวเตะของแมนยูระบุก็ไม่เห็นด้วยที่หลายคนยกให้เวอร์จิล ฟานไดสตาร์ทีมลิเวอร์พูลขึ้นแท่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีก ยับสตัมนะครับ อดีตกองหลังทีมชาติฮอลแลนด์ ซึ่งเคยสร้างชื่อในพรีเมียร์ลีกมาก่อน กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กระทั่งนาทีนี้ฟานไดดาวเตะเพื่อนร่วมชาติรุ่นหลังถูกยกให้เป็นปราการหลังตัวกลางที่ดีที่สุดในลีกอังกฤษ แม้จะมีเสียงคัดค้านไม่น้อย โดยมองว่าลิโอเฟอร์ดินานด์อดีตขุนพลทีมปีศาจแดง กับจอห์นเทอร์รี่ อดีตกัปตันทีมเชลซีเหนือกว่าดาวเตะหงส์แดง ต่อกรณีดังกล่าวนะครับยับสตัมยืนยันอีกเสียงว่าฟานไดยังไปไม่ถึงขั้นนั้น บางคนบอกว่าเวอร์จิลฟานไดเป็นกองหลังที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีก แต่ผมไม่เห็นด้วยยับสตัมเอ่ยเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม บางทีพวกเขาพูดกันแบบนี้ก็เพราะแฟนจำเหตุการณ์ในปัจจุบันนี้ดีที่สุด แต่เราไม่ควรลืมสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบห้า ปีที่แล้ว โดยเฉพาะเซนเตอร์ฮาล์ฟในยุคนั้น มันยากที่จะเปรียบเทียบ แต่ถ้าหากคุณมองในยุคของเราซึ่งมีเซนเตอร์ฮาล์ฟระดับคุณภาพมากมายในลีก ซึ่งต่อกรซึ่งกันและกัน เรากำลังคุยกันถึงเซนเตอร์ฮาล์ฟระดับ world class ผมแฮปปี้กับฟานไดนะ เขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่มีบุคลิกภาพดี และแน่นอนว่าเราเป็นชาวดัตช์ด้วยกันเช่นกัน แต่ผมเห็นว่าเขาเป็นกองหลังที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกนะครับ ผู้ใดล่ะมึงก็เว้าว่าผู้ใดเป็นกองหลังที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีก อันที่เว้าให้เจ้าของอันก็เว้าออกมาโลดจ้า สร้างตำนาน เทนตั้งเป้าขอเป็นหนึ่งในแบ็คขวาที่เก่งที่สุดในโลก เป้าหมายชัดเจน เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะฮะ สตาร์ดังของลิเวอร์พูลตั้งเป้าในอนาคตอยากเป็นหนึ่งในแบ็คขวาที่เก่งที่สุดในโลก เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับฟูลแบ็คเท้าชั้นทองของหงส์แดงลิเวอร์พูลตั้งเป้าอยากจะสร้างผลงานที่ดีที่สุดจนได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในแบ็คขวาที่เก่งที่สุดในโลก ลองเทนนะครับสร้างผลงานที่ดีมีคุณภาพนับตั้งแต่ที่ก้าวขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลโดยยิงไปถึง สิบห้า ประตูกับ หกสิบเอ็ด แอสซิสต์ในลีกพร้อมทั้งช่วยทัพหงส์แดงประสบความสำเร็จมากมายรวมทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นต้นเทนอเล็กซานเดอร์โนนะครับซึ่งจะหมดสัญญากับสโมสรช่วงปลายเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า และการขยายสัญญาชุดใหม่ยังไม่มีความคืบหน้ายอมรับว่าเป้าหมายของตนก็คือการเป็นฟูลแบ็กที่เก่งที่สุดในโลกให้ได้ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากๆหากได้รับการยกย่องให้อยู่ในระดับสูงที่สุดผมคิดว่าในอีก สิบถึงสิบห้า ปีผมอยากถูกกล่าวถึงในฐานะหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดหรือแบ็คขวาที่เก่งที่สุดในโลกฟูลแบ็กทีมชาติอังกฤษซึ่งทำแล้วสี่แอสซิสต์จากการลงเล่น ยี่สิบ เกมในทุกรายการให้กับเดอะเรดในซีซั่นนี้กล่าวทิ้งท้ายนะฮะโอ้โห จังไดก็ต่อสัญญาให้กูแหน่กูรุ่นเหนียวเหนียวล่ะกูถ่าดนล่ะครับพ่อแม่พี่น้องก็เส้นให้กูแหน่ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับผิดพลาดแต่ประการใดขออภัยเนเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ